มันจะสร้างความได้เปรียบให้แก่จีนเป็นอย่างมาก ไม่ใช่ว่าได้เปรียบอเมริกานะฮะ คือจีนจะได้เปรียบแก่ทั่วโลกเพิ่มมากขึ้น กีตาร์เห็นข้อมูลหรือเปล่าครับว่าจีนส่งออกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย บวกถึง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นำเข้าเนี่ยก็บวก สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมล่าสุดที่เป็นข้อมูลล่าสุดนะฮะ แล้วข้อสำคัญครับ ปรากฏว่าส่งออกไปที่ไปที่อเมริกาเนี่ยลบไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ส่งออกไปที่ยุโรปเนี่ยขยายตัว เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่งออกมาที่อาเซียนขยายตัว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยทั่วทั้งโลกเนี่ยจีนยังส่งออกเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่คุณเจอภาษีมากกว่าชาวบ้านเขาต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับเห็นหรือยังครับนะครับ ก็แสดงว่าไอ้แต้มต่อของของจีนเนี่ยนะครับเขาดีขึ้นเยอะเลยนะมันดีตั้งขึ้นตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะของตราภาษีนี่แหละฮะ เพราะว่าถ้าคุณเก็บภาษีจีนเพิ่มขนาดที่จีนเนี่ยเป็นตัวเอกตัวสำคัญที่สุดในการ supply สินค้าให้แก่ให้แก่สหรัฐอเมริกาเนี่ย แล้วมันไม่ใช่แค่ supply สินค้าสำเร็จรูปนะครับ กีตาร์ไปไล่ดูดิครับบรรดา เอส เอ็ม อี ในรัฐต่างๆในในในอเมริกามันพึ่งพาต้องพึ่งพาทั้งเครื่องจักรอุปกรณ์ทั้งวัตถุดิบทั้งชิ้นส่วนต่างๆนะทั้งอะไรต่างๆจากจากจีนมากมายขนาดไหนฉะนั้นการผลิตคนก็มีต้นทุนเพิ่ม
ค่ะ
นำเข้าก็มีต้นทุนเพิ่มซึ่งเป็นผลมาจากภาษีที่เพิ่มขึ้นฉะนั้นอันนี้คือตัวแปรตัวแรกๆล่ะ ว่าทำไมทรัมป์จึงไม่กล้าขึ้นภาษี
เรื่องของการส่งออกนะคะนอกจากเรื่องภาษีเราที่เราจะต้องไปลงในรายละเอียดนะคะหลังจากที่ไปจบดีลที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะตอนนี้เนี่ยบางประเทศที่ยังมีการเจรจาอยู่นะคะที่วันนี้เชิญอาจารย์คุยเนี่ยก็คือจีนนะคะเป็นหลักแล้วก็นอกจากนี้ยังพัวพันไปที่กลุ่ม บริกส์ อีกนะคะกับจีนเนี่ยเมื่อวานนี้ตัดสินใจที่จะมีการต่ออายุการเจรจาการพักรบระหว่างสหรัฐกับจีนออกไปค่ะอาจารย์ เก้าสิบ วันก็จะไปจบที่พฤศจิกายนนะคะคุยกันมาแล้วหลายรอบแต่ว่าสุดท้ายภาษีก็ยังไม่ลงตัวนะคะอาจารย์มองเรื่องของการพักรบการพักยกทางการค้าอีกรอบนึงแล้วของอเมริกากับจีนรอบนี้ยังไงบ้างคะ
โอ้มันจะสร้างความได้เปรียบให้แก่ จีนเป็นอย่างมาก ไม่ใช่ว่าได้เปรียบอเมริกานะฮะคือจีนจะได้เปรียบแก่ทั่วโลกเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยทั่วโลกเจอภาษีเจอภาษีเนี่ยอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น
ค่ะ
baseline อ่าอ่า rate ใช่ไหมฮะ นะครับยังไม่ได้เจอโลกเนี่ยยังไม่ได้เจออัตราภาษีใหม่นะฮะอัตราภาษีใหม่มันจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหาคม อ่าที่ผ่านมานะครับนะ ก็คือก็คือเริ่มต้นมาไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองแต่ว่าจีนเนี่ยเขาเจออัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ตอนที่เขาไปเจรจาลงตัวกันในในที่เจนีวาแล้วก็ลอนดอนนะฮะนะครับฉะนั้นแล้วคุณมีส่วนเหลื่อมอยู่ถึงอ่าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือจีนโดน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชาติอื่นอ่าโดนอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ กันทั่วทั้งโลกเนี่ย แต่กีตาร์ไปดูดิครับว่าการค้าต่างประเทศของจีนนี่เป็นยังไงครับนะ อ่าก็ปรากฏว่าการค้าต่างประเทศของจีนนอกจากไม่ได้ลดลงแล้วมันยังเพิ่มขึ้นด้วย นะฮะอ่าตัวอย่างเช่นในหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มูลค่าการค้าของจีนเนี่ยมีมูลค่าถึงสามแสนล้านเหรียญสหรัฐนะฮะนะครับมูลค่าสามแสนอ่าอ่าสามล้านล้านเหรียญสหรัฐสาม trillion ยู เอส ดอลลาร์นะฮะแล้วก็ส่งออกเนี่ย หนึ่งจุดแปด trillion ยู เอส ดอลลาร์ นำมาเข้า หนึ่งจุดสอง trillion รวมเป็นสาม trillion นะครับอ่าแล้วก็ยังเพิ่มถึงเฉียด สองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่งออกของจีนในช่วงหกปีแรกหกเดือนแรกเนี่ยขยายตัว ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นำเข้าเขาติดลบไป สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยโดย ทั้งส่งออกนำเข้าบวกกันที่เราเรียกว่ามูลค่าการค้าต่างประเทศเนี่ยเขายังโตตั้ง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงให้เห็นแล้วว่าขณะที่เขาแบกรับภาษีมากกว่าโลกเนี่ยถึง ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เขายังสามารถทำให้การส่งออกของเขาเนี่ย ยังรักษาระดับบวกเอาไว้ได้นะฮะและยิ่งมาดูถึงเดือนกรกฎาคมคือเดือนล่าสุดที่เรามีข้อมูลอันนี้ชัดเจนเลยกีต้าเห็นข้อมูลหรือเปล่าครับว่าจีนส่งออกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เท่าไหร่คะอาจารย์
บวก บวกถึง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็นำเข้าเนี่ยก็บวก สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมล่าสุดที่เป็นข้อมูลล่าสุดนะฮะแล้วข้อสำคัญครับปรากฏว่าส่งออกไปที่ไปที่อเมริกาเนี่ยลบไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ส่งออกไปที่ยุโรปเนี่ยขยายตัว เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่งออกมาที่อาเซียนขยายตัว นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะฉะนั้นเฉลี่ยทั่วทั้งโลกเนี่ยจีนยังส่งออกเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่คุณเจอภาษีมากกว่าชาวบ้านเขาต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับเห็นหรือยังครับแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอีกเก้าสิบวันก็คืออีกประมาณหนึ่งไตรมาสข้างหน้านี่นะฮะ นะครับ ที่เป็นไตรมาสนี่นะครับนะฮะเป็นไงครับ โลกทั้งโลกเนี่ยคุณต้องแบกรับภาษีโดยเฉลี่ยก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าสิบห้าก็อาจจะเป็นพวก อี ยู พวกญี่ปุ่นพวกเกาหลีใต้อะไรพวกนี้นะฮะนะครับแต่ว่าชาติอื่นๆมันก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบวกลบเนี่ยนะฮะอ่าเป็นส่วนใหญ่เลยแต่ว่าจีนเนี่ยยังแบกรับที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ นะครับก็แสดงว่าไอ้แต้มต่อของของจีนเนี่ยนะครับเขาดีขึ้นเยอะเลยนะมันดีตั้งตั้งขึ้นตั้ง ตั้งตั้งตั้งสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
น่ะนะของตาภาษีนี่แหละฮะฉะนั้นอันนี้หมายถึงอะไรครับหมายความว่าโอกาสที่จีนจะส่งออกเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับในช่วง ครึ่งปีหลังนะฮะหรือว่าอย่างยิ่งตั้งแต่ไตรมาสที่สามเนี่ยซึ่งเป็นช่วงเก้าสิบวันที่ ที่ที่อยู่ในช่วงเก้าสิบวันนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็บวกถึงไตรมาสไตรมาสต่อไปด้วยเพราะมันเขาเขาดึงภาษีลงไปอีกเก้าสิบวันก็คือคือถึงวันที่สิบ พฤศจิกายนใช่ไหมฮะนะที่เป็น deadline ต่อไปนี่นะฮะก็แสดงให้เห็นแหละว่าจีนเนี่ยจะมีโอกาสส่งออกได้เพิ่มมากขึ้น นะครับและยิ่งมาประจวบเหมาะกับที่ขณะ ที่อเมริกาต้องต้องมีการซื้อสินค้า ต้องเพิ่มสต็อกเพิ่ม inventory ในช่วงไตรมาสที่สามเนี่ยเป็นอย่างมากเลยเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันทันขายในไตรมาสที่สี่มันจะมีเทศกาลไม่รู้ต้องกี่เทศกาลเนี่ยฮะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคริสต์มาสนี่นะแล้วก็ปีใหม่ด้วยใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นแล้วก็กล่าวได้เลยว่าว่าว่าการที่มันมีการต่ออายุไปอีกเก้าสิบวันเนี่ย ผมว่าจีนเนี่ยรับไปหน่อๆเลยนะนะครับอ่าก็ก็ก็นั่นนั่นนั่นคือข้อสังเกตล่ะนะครับว่าว่าว่าการค้าต่างประเทศของจีนเนี่ยในไตรมาสที่สามเนี่ยอ่ารวมตลาดถึงไตร ส่วนหนึ่งของไตรมาสที่สี่ด้วยเพราะมันถึงวันที่สิบพฤศจิกายนใช่ไหมฮะ ก็ก็คงจะกระเตื้องตัวดีขึ้น นะครับนะทำให้จีนมีมีโอกาสบรรลุเป้าที่จะโตไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ง่ายดายมากเลยไม่ถึงดูถึงตัวแปรต่างๆตรงนี้นะครับนะ ครับนะ
ค่ะ แต่คือถ้ามองในเรื่องของ ยุทธศาสตร์ในการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายนะคะ อาจารย์เขาก็ตกลงกันมาแล้วหลายรอบนะคะ ทรัมป์ก็จะบอกตลอดนะคะว่าออกมา อยู่ในบรรยากาศที่ดี แล้วก็มีการเจรจาที่ค่อนข้างจะเป็นที่เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่ว่าไม่ได้ภาษีขั้นสุดท้ายสักทีนะคะ อาจารย์มองว่าติดขัดที่ขั้นตอนไหนคะ การเจรจาการปิดดีลระหว่างจีนกับอเมริกา
อ๋อผมคิดว่าคือ ผมว่าก็คงจะเป็นเจตนาของอเมริกาต้องการดึงเกมด้วย แต่ก็จีนเองคงไม่ต้องการดึงเกมหรอกถ้าคุณสามารถปรับลดลงมาในอัตราที่เป็นที่พอใจทั้งสองฝ่ายได้ก็คงจะดีแหละใช่ไหมฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีการตกลง ยืดไปในเส้นตายของทรัมป์ในวันสองวันที่ผ่านมานี่นะฮะ ทั้งคู่ก็จะเก็บภาษีเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไงมันไม่ได้กลับไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะอันนั้นเป็นอัตราเก่าแล้วที่เขาตกลงกันใหม่ที่ที่เจนีวากับลอนดอนเนี่ย
ค่ะ
ก็คือถ้าเลยกำหนดวันที่สิบสองสิงหาไปแล้วเนี่ยนะครับจีนก็จะถูกเก็บภาษี ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือบวกไปอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ สินค้าอเมริกาที่ส่งออกไปขายจีนเนี่ยก็จะบวกกลายเป็น สามสิบสี่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือของเดิมมัน สิบเปอร์เซ็นต์ บวกใหม่อีก
ค่ะ
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนของสินค้าจีนที่ส่งออกไปอเมริกาก็จะกลายเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเรื่องที่หนักหนามากสำหรับสหรัฐอเมริกานะครับถ้ามันขึ้นไป ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะนะครับแต่ว่าชาติที่น่าจะได้ประโยชน์ก็คือบรรดาชาติที่ถูกเก็บ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันห่างกันต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะนะครับนะ นะครับแต่ว่าอเมริกาคงลังเลอย่างมากที่จะไม่กล้าที่จะ ขึ้นไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะมันรู้แล้วไงว่าว่าบรรดา supply chain ทั้งในและนอกอเมริกามันยังไม่พร้อม ที่จะมีสินค้าที่จะมาผลิต แทนที่สินค้าจีนได้ นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าสินค้าจีนถูกขึ้นไปถูกภาษี ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆนะฮะและสินค้าอเมริกาส่งไปขายในในในจีนโดน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย การค้าจะลดลงเป็นอย่างมากก็กีตาร์ดูสิครับขนาดมันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ มันยังขายไปตั้ง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนล่าสุดเนี่ยแล้วนับภาษาอะไรใช่ไหมครับนะนะครับและเมื่อมันมีเป็นไงครับ
ค่ะ
คุณก็ยังไม่สามารถหา supply chain ใหม่ๆมาแทนที่ได้ไอ้ไตรมาส แรกไตรมาสที่สองยังพอว่าเพราะอะไรครับเพราะอย่างน้อยมันทำ overtime ได้อะไรต่างได้รีบส่งออกได้อัตราภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะที่เป็นตุนๆเอาไว้เนี่ยแต่ว่าคุณไม่สามารถทำได้มากกว่านั้นถ้าคุณไม่ขยายไอ้ fixed fixed cost investment ก็คือการขยายไอ้การลงทุนในด้านต้นทุนคงที่เช่นขยายโรงงานขยายเครื่องจักรขยายอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้ก็คงยังไม่มีใครอยากจะขยายเป็นเรื่องเป็นราวหรอกเพราะเขาไม่รู้ไงว่าขยายไปแล้วเนี่ย คุณจะได้ break even ไว้ break even เนี่ยได้จุดคุ้มทุนมันต้องหลายปีอ่ะแต่คุณจะรู้ได้ยังไงครับว่าว่าทรัมป์จะไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายอีกนะแล้วคุณจะมีโอกาสส่งออกได้อย่างต่อเนื่องไหมฉะนั้นตอนนี้คนไม่ก็บริหารแค่ต้นทุนแปรผันก็คือทำ variable cost management ก็คือเพิ่ม จ้างแรงงาน overtime เพิ่มการใช้วัตถุดิบก็ใช้เครื่องจักรใช้อุปกรณ์ใช้ที่ดินใช้โรงงานที่มีอยู่แล้วเนี่ยแต่ทำงานมันยี่สิบสี่ชั่วโมงทำงานเต็มที่เลยผลิตเต็มที่ใช่ไหมฮะแต่มันก็มี limit ของมันอะนะครับนะฮะที่ที่ทำให้ทำให้ไม่สามารถผลิตได้เกินเลยไปกว่านั้นนะฉะนั้นยังไงคุณก็จะต้องพึ่งจีนอยู่ล่ะนะครับเพราะว่า supply chain ของโลกเนี่ยมาอยู่ที่จีน และข้อสำคัญคือไอ้ชาติต่างๆเนี่ยสังเกตดูไหมว่าเออทำไมในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยจีนยังส่งออกไปที่ยุโรปเนี่ยเพิ่มขึ้นร่วม สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเดือนล่าสุดใช่ไหมฮะและส่งออกมาที่อาเซียนเพิ่มขึ้นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเพิ่มขึ้นถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเออมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับกีตาร์ครับแล้วเรามาช่วยกันคิด ก็เพราะว่าชาติต่างๆเนี่ยมันพึ่ง supply chain จากจีนเป็นอย่างมากไง เพราะว่าคุณจะต้องนำเข้า ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆวัตถุดิบต่างๆอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะนะครับ component ทั้งหลายเนี่ยมาผลิตเพื่อคุณจะได้รีบส่งออกไปที่อเมริกาได้ไง นะครับอ่ามันก็เพราะว่าแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยมัน อ่าโลกเนี่ยมันก็มีจีนเป็นอ่า the center of global supply chain ศูนย์กลางของของโซ่อุปทานโลกอยู่แล้วใช่ไหมครับนะอ่าฉะนั้นจึงจึงไม่น่าแปลกใจนะว่าว่าการที่มันมีการรีบส่งออกอะไรต่างๆยังไงคุณก็ต้องไปพึ่งจีนแหละนะครับเพราะอะไรครับเพราะคุณยังไม่สามารถสร้างคลัสเตอร์ภายในประเทศของคุณเองได้ และสร้างแล้วอาจจะไม่คุ้มด้วยเพราะสเกลมันเล็กเกินไปนะฮะเทียบกับที่คุณจะต้องนำเข้าจากจีนมามาผลิตต่อนี่นะฮะมาเพิ่ม value added ในประเทศของคุณเนี่ยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอย่าง ถ้าคุณสามารถบริหาร local content เนี่ยได้ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบมันก็ปลอดภัยใช่ไหมคุณจะนำเข้าจากที่ไหนมาก็ได้ใช่ไหมครับนะฮะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้มันก็เลยขยายตัวทั้งพวงไงจีนก็ขยายตัวอาเซียนก็ขยายตัวยุโรปก็ขยายตัวนะครับแล้วก็ยังมีการค้ากับจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นสวนทางกับที่อเมริกาค้าขายกับจีนที่ติดลบอย่างมากมายติดลบต้องเป็นตัวเลขสองหลักใช่ไหมครับนะ
ค่ะ ทีนี้กับจีนแล้วก็อเมริกาเนี่ยนะคะ อาจารย์คะคือถ้าไปถึงอีกเส้นตายหนึ่งอาจารย์คาดว่าเขาจะปิดดีลกันได้แล้วหรือยังคะเพราะว่าคือมันก็น่าจะใช้เวลามาพอสมควร แล้วก็น่าจะผ่านช่วง high season ที่เป็นสินค้าที่ต้องการสูงของสหรัฐไปแล้วด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
ข้อแรก ต้องดูว่า พี ซี อี เป็นยังไง เพราะตอนนี้เนี่ยอัตราเงินเฟ้อในอเมริกามันยังไม่น่าไว้ใจนะฮะ อย่างกรกฎาที่มาที่ผ่านมาคอ
อืม
คอ ซี พี ไอ มันเพิ่มไปเป็น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขณะที่คอ ซี พี ไอ ในเดือนมิถุนาเนี่ยมันอยู่ที่
อืม
สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอง ใช่ไหมครับและนี่เองมันก็เลยทำให้ เอฟ โอ เอ็ม ซี เขาลังเลใจไง อ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจอโรมพาวเวลที่เขาออกมาพูดใช่ไหมครับว่าเขาต้องการประเมินผลกระทบจาก ไอ้ไอ้ tariff หรืออัตราภาษีของทรัมป์ที่เก็บทั่วโลกขนาดนี้ซะก่อน ถึงจะสามารถประเมินได้ว่าแนวโน้มเงินเฟ้อในอเมริกามันจะเป็นยังไง นะครับไม่ใช่ว่ารีบลดลงมาแล้วต่อไปต้องไปเพิ่มขึ้นอีกซึ่งจะเสียหายอย่างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อตลาดเงินตลาดทุนนะฮะ ครับและข้อสำคัญคือ บรรดาเกจินักวิชาการ ตัวเบิ่มในสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาวิเคราะห์ว่าไงครับตัวอย่างเช่นพอลคุกแมน พอลคุกแมนเนี่ยวิเคราะห์น่าสนใจมากเขาบอกว่าไอ้การเก็บภาษีของทรัมป์ ตามอัตราที่เก็บอยู่ในขณะนี้แหละครับซึ่งมันก็ตกลงกันได้เห็นชัดเกือบจะทั่วโลกแล้วล่ะก็มีเฉพาะประเทศใหญ่ๆหลายๆประเทศที่ยังยังลงตัวกันไม่ได้เช่นกับจีนกับอินเดียกับแคนาดากับเม็กซิโกนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็อีกบางประเทศใช่ไหมครับกับแอฟริกาใต้เหล่านี้เป็นต้นใช่ไหมฮะนะนะครับอินเดียเหล่านี้เป็นต้นใช่ไหมฮะ ครับแต่ว่าขณะเดียวกันเขาบอกว่าเนี่ยอัตราภาษีที่ลงตัวเนี่ย มันจะมีผลในไม่ช้าไม่นานนี้แหละครับที่ทำให้การนำเข้าของสหรัฐอเมริกาจะหายไปถึง นะครับกว่าหนึ่งในสามคือประมาณสัก สามสิบห้าถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะก็แสดงว่าอเมริกาที่นำเข้าสาม trillion กว่าๆจะเหลือเต็มที่ก็ประมาณสักสอง trillion นะครับ อันนี้คือแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นและข้อสำคัญคือเมื่อนำเข้าน้อยลงเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะสินค้ามันแพงขึ้น
ค่ะ
และอัตราเงินเฟ้อที่พอคุณแบงค์คาดว่าจะเกิดขึ้นในอเมริกาจาก เอฟเฟกต์จาก tariff หรือว่าจากอากรนำเข้านี่นะภาษีนำเข้าเนี่ย ก็คือจะบวกไปอีก สองเปอร์เซ็นต์ คราวนี้กีตาร์ลองนึกภาพถ้าเผื่อว่า เอฟโอ
ค่ะ
เอ็ม ซี เนี่ยสามารถทำให้เงินเฟ้อมันลงมาตามเป้าตามปกติได้คือ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณบวกเข้าไปอีก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันกลายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย เอฟ โอ เอ็ม ซี กล้าลดดอกเบี้ยไหม ใช่ไหมครับ ฉะนั้นนี่คือสาเหตุไงว่าทำไมเขาไม่กล้าไม่กล้าไปไปไป เก็บภาษีจีนเพิ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ไอ้บวกอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะมันมันจะทำให้อัตราเงินเฟ้อในอเมริกาเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ อาจจะเอามาอยู่ที่ทำไปนี่ไอ้ไอ้นี่เฉพาะที่บวกเพิ่มขึ้นมานะครับ
ค่ะ
นี่ครับฉะนั้นผมว่านี่คือตัวแรกเลยว่าว่าทำไมเนี่ยและทรัมป์ต้องการอย่างมากคือต้องการให้ให้
อืม
FED เนี่ยลดดอกเบี้ย ถึงขนาดส่งใครครับถึงขนาดให้ ตัวเนี้ยกลายเป็นปากเสียงของ Board Governor Member ของ ของ FED ครับกีตาร์ครับ ก็คือสองคนที่ทรัมป์ตั้งเข้าไปใช่ไหม
ค่ะ
คนหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นโฆษก นะครับของทรัมป์ประจำ FED เลยก็คืออะไรครับก็คือมิเชลบาวแมน
ค่ะ
คนที่เป็น vice chairman นะครับเป็นรองประธาน FED นะฮะอายุแค่ห้าสิบกว่าเองแล้วก็เป็นหนึ่งในตัวเก่งแหละว่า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  FED chair หลังจากเจอโรมพาเวลเนี่ยคนนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งในสี่ห้าคนที่ที่เริ่มแพร่มๆชื่อออกมานะครับมิเชลบาวแมนก็ออกมาออกมาให้ข่าวเมื่อเมื่อไม่นานมานี้เองว่าไงครับ เขาบอกในเวลาที่เหลืออยู่ที่ เอฟ โอ เอ็ม ซี จะประชุมอีกสามครั้งเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยลงมาสามครั้ง ก็แสดงว่าคุณจะลดลดดอกเบี้ยลงมาครั้งละ ยี่สิบห้า basis point ยี่สิบห้า basis point ก็คือก็คือเจ็ดสิบห้า basis point หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ใหญ่ ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับถึงขนาดมีการออกมาตีปาหน้าใสอย่างเงี้ยปั๊บเป็นไงครับ มันก็แน่นอนล่ะนะว่าทรัมป์เนี่ยทำไมจึงไม่กล้าเก็บภาษีจีนเพิ่ม ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าคุณเก็บภาษีจีนเพิ่มขนาดที่จีนเนี่ยเป็นตัวเอกตัวสำคัญที่สุดในการ supply สินค้าให้แก่ให้แก่สหรัฐอเมริกาเนี่ย แล้วมันไม่ใช่แค่ supply สินค้าสำเร็จรูปนะครับ กีตาร์เป็นไล่ดูดิครับบรรดา เอส เอ็ม อี ในรัฐต่างๆในในในอเมริกามันพึ่งต้องพึ่งพาทั้งเครื่องจักรอุปกรณ์ทั้งวัตถุดิบทั้งชิ้นส่วนต่างๆนะทั้งอะไรต่างๆจากจากจีนมากมายขนาดไหน
ค่ะ
เพื่อผลิตประจำรัฐเนี่ยนะฮะเพราะว่า เอส เอ็ม อี ของอเมริกาเนี่ยมันยังเป็นธุรกิจส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปในสหรัฐอเมริกาใช่ไหมฮะประเทศไหนก็เป็นก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นใช่ไหมครับก็คือจะมี เอส เอ็ม อี เนี่ยเป็นธุรกิจ ส่วนข้างส่วนข้างมากของทุกประเทศล่ะ ใช่ไหมครับฉะนั้นการผลิตคนก็มีต้นทุนเพิ่ม นำเข้าก็มีต้นทุนเพิ่มซึ่งเป็นผลมาจากภาษีที่เพิ่มขึ้น ใช่ไหมครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เป็นไงครับ ก็ยังไม่น่าแปลกใจไงว่าทรัมป์ต้องการ ต้องการอย่างมากที่ทำให้ไอ้เดือนกันยาที่มีจะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งต่อไปเนี่ยประมาณสักปลายปลายกันยาใช่ไหมฮะว่าคุณจะต้องมีการลดดอกเบี้ยลงมาเพื่อเพื่อเพราะทรัมป์เองบีบคั้นกดดันเนี่ยนะครับ FED โดยไม่อย่างยิ่งไปจัดการเล่นงานโจเจอโรมพาเวลมากมายขนาดไหนก็อย่างที่เรารับรู้กันอยู่
ค่ะ
ฉะนั้นใช่ไหมครับฉะนั้นอันนี้คือตัวแปรตัวแรกๆล่ะ ว่าทำไมทรัมป์จึงไม่กล้าขึ้นภาษี นะครับ ต่อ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 จีนนะฮะก็คือเพื่อนบริหารจัดการ นะครับตัวชี้วัดเศรษฐกิจมหภาคที่สำคัญตัวหนึ่งก็คืออะไรครับก็คืออัตราเงินเฟ้อ นะครับไม่ว่าคุณจะดูจากตัวไหนก็ตามเนี่ยนะฉะนั้นเมื่อ แล้วมันก็จะเริ่มเห็นแหละใช่เพราะว่าเพราะว่าไอ้ไตรมาสที่สามเนี่ย พอสิ้นไตรมาสไปนะครับจนถึงต้นไตรมาสที่สี่มันจะเริ่มเห็นไงหมายว่าอัตราภาษีใหม่นี่นะครับมันจะมีผลยังไง นะครับเพราะสินค้ามันคงเข้าไปในอเมริกาและเริ่มปรากฏออกมาให้เห็นแล้ว คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าวอลมาร์ทมันขึ้นราคาสินค้าไปเท่าไหร่ Target มันขึ้นไปเท่าไหร่นะครับหรือว่าบริษัทไอ้ยักษ์ใหญ่ Adidas ขึ้นราคาไปเท่าไหร่นะครับอะไรทั้งหลายเนี่ยนะพูม่าขึ้นไปเท่าไหร่ใช่ไหมครับนะไอ้รองเท้าทั้งหลายทั้งหลายเนี่ยนะฮะนะครับอ่าและยิ่งใกล้ๆคริสต์มาสด้วยอันนี้ยิ่งชัดเจนเลยเพราะ demand มันจะมีเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นนี่นี่คือตัวแรกว่าทำไมทำไมไอ้การลากภาษีไปอีกเก้าสิบวันจะได้เกิดขึ้น แต่คำถามคือว่าทำไมเก้าสิบวันเอออันนี้เราลองแบบช่วยกันวิเคราะห์ต่อ
รอดูตัวเลขเศรษฐกิจให้ชัดหรือเปล่าคะอาจารย์
ผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่อเมริกาต้องการก็คือต้องการให้ให้ให้จีนเนี่ยเป็นประเทศสุดท้าย ที่บรรลุการเจรจากับกับสหรัฐอเมริกา เพราะอะไรครับ เพราะทรัมป์อ่านไพ่ออกอย่างเรียบร้อยแล้วว่าจีนไม่มีทางที่จะยอมภาษีศูนย์เปอร์เซ็นต์เป็นอันขาด และไม่ยอมให้มีภาษีเหลื่อมล้ำด้วย เพราะอะไรครับเพราะว่าคุณเก็บเขา สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเขาเก็บคุณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้เต็มที่ที่จีนทำได้ และที่จีน ที่จีนยอมเพราะอะไรครับเพราะทรัมป์อ้างไงว่าไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็น fentanyl tax นะ ใช่ไหมครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้ว baseline ไม่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันทั้งคู่ แต่เขาบวกคุณอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเขาเพราะเขากล่าวหาคุณไงว่าคุณเป็นแหล่งต้นตอที่ทำให้ไอสารเฟนทานิลเนี่ยลักลอบเข้าไปในอเมริกาที่สร้างผลกระทบทางด้านต่างๆให้แก่อเมริกาโดยเฉพาะยิ่งผลกระทบทางด้านสังคมเนี่ยมากมาย
อืม
แต่ว่าคุณจะอ้างไอ้ fentanyl tax ไม่ได้ยาวนานไงว่าจีนเขาคงจะไม่ยอม ฉะนั้นทุกครั้งที่อเมริกาขึ้นภาษีกับจีนเนี่ยจีนจะเก็บในอัตราเท่ากัน ก็เรียกตาต่อตาฟันต่อฟันเลยใช่ไหมฮะนะ ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยถ้าคุณไปเจรจาแล้วรีบบรรลุกับจีนเนี่ยเป็นไงครับ แล้วคุณจะไปบัฟชาติอื่นได้ไหม ตัวอย่างที่คุณจะไปบัฟอินเดียคุณตอนนี้คุณบัฟได้ก็ก็ก็เฉพาะ อี ยู เอ่อญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ใช่ไหม อ่าที่เขายอมอ่าความจริงแล้วเขา อี ยู เนี่ยอ่าเขาถูกรับเนี่ยเรียกว่าแทบจะสมบูรณ์เลย แต่ว่าเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นไม่ยอมนะครับเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นไม่มีเคยประกาศเลยว่าเขาเป็น zero tariff ให้แก่ให้แก่ให้ให้ให้แก่ให้ให้แก่อเมริกา ยิ่งสินค้าเกษตรเดี๋ยวคุณแตะเขาแทบจะไม่เคยได้เลยล่ะ ถึงแม้ทรัมป์จะอ้างว่าโอ้โหสามารถเปิดตลาดข้าวญี่ปุ่นได้อ่าเพิ่มขึ้นตั้งเยอะแยะมากมายแต่อย่าลืมว่าคุณเปิดได้เฉพาะในโควต้า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ตันเขาเปิดให้คุณ คิดเป็น เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าของข้าวที่กินกันแต่ละปีในในญี่ปุ่นเท่านั้นเองนะฮะ เขาก็เปิดให้คุณให้คุณเฉพาะไอ้ใต้โควต้าเนี้ย นะครับที่ที่ญี่ปุ่นเป็นสัญญาไว้กับ ดับเบิลยู ที โอ เรียกว่าเป็นสัญญาใน minimum excess นะฮะอ่าคุณอ่าเพราะว่าญี่ปุ่นอ้างเหตุผลทางด้านต่างๆว่าทำไมยังต้องปกป้องภาคเกษตรอ่าอ่าเพื่อเพื่อเพิ่มไอ้ปัญหาเรื่องของ food security บ้างอ่าปัญหาสวัสดิภาพของของเกษตรกรชาวนาบ้างเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เกษตรกรในในญี่ปุ่นเนี่ยมันมีคิดเป็นสัดส่วนไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรรวม นะครับซึ่งถ้าเผื่อไม่คุณปกป้องมันคงล้มหายตายจากหมดนะฮะอ่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็อาจจะมีปัญหา food security มากเพราะญี่ปุ่นทุกวันเนี่ย ผลิตอาหารเองได้ไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการที่กินในแต่ละปีนะฮะคุณต้องนำเข้าถึงไม่ต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าคุณก็เปิดได้แค่นี้แหละนะครับเขาไม่ไม่ยอมเปิดให้คุณมากกว่านี้แน่นอนนะครับนะอ่าก็ให้คุณนำเข้าข้าวจากอเมริกาเพิ่มมากขึ้นจากไอ้
ค่ะ
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ตัน นะแล้วก็เป็นลดทอนกันนำเข้าข้าวจากชาติอื่นๆที่ผลิตไอ้ข้าวไม่ได้สั้นเหมือนกันเนี่ยป้อนให้แก่ให้ให้ให้แก่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับนะอ่าแต่ว่า อี ยู เนี่ยถอยกรูดอย่างที่เราเห็นใช่ไหมครับก็คือ zero tariff แต่ไม่รู้ว่ามันกี่ตัวนะเขาก็ไม่ได้บรรลุมานะแต่ว่าเห็นได้ชัดเจนเลยว่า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  อี ยู ถูกถูกทำเก็บภาษีเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคุณต้องเปิดตลาดเนี่ยให้แก่ศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แหละนะครับแต่ว่ามันคงอาจจะมีข้อยกเว้นต่างๆที่เขาไม่ได้ระบุมานะครับเพราะผมก็ไม่เชื่อว่า อี ยู เปิดจะเปิดตลาดสินค้าเกษตรให้แก่ให้แก่สหรัฐอเมริกาถ้าคุณเปิดเนี่ยคุณ ปัญหาการเมืองปัญหาอะไรต่างๆใน อี ยู คุณเอาไว้แบบเอาเอาไม่อยู่หรอกนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณไปเปิดเพราะอะไรครับเพราะ อี ยู มันปกป้องภาคเกษตรมานานภายใต้นโยบาย ซี เอ พี แคป นะฮะ Common Agricultural Policy อ่าปกป้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกธัญพืชพวกปศุสัตว์เนี่ย ปกป้องกันสุดๆเลยในแต่ละตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองมาแล้วใช่ไหมครับนะแล้วพลังงานของพลังของเกษตรกรเนี่ยที่รวมตัวเป็นสหกรณ์รวมตัวเป็นสหภาพแรงงานทางด้านภาคเกษตรเนี่ยก็เข้มแข็งมากอย่างที่เรารับรู้กันอยู่นะครับ